สวัสดีครับมาข้อที่สี่ของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม คณิตศาสตร์ม สี่ เล่มหนึ่งกันแล้วของสสวท โจทย์มีแค่นี้ไม่มีข้อย่อย ถ้าเซต A เนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ จงหาสับเซตทั้งหมดของ A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวและสองตัว เขาจะเอาสมาชิกที่มีหนึ่งตัวและสองตัวฉะนั้นถ้าเราเข้าใจทั้งหมดเลยนะเราก็มาดูซิว่าสมาชิกทั้งหมดทุกตัวของเซตหนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้าง นะ อันดับแรกก็มีหนึ่ง หนึ่งตัวออกมาก่อน ต่อไปก็มีสอง มีสาม มีสี่ แล้วต่อไปก็จับคู่ไงลูกนะฮะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ อ่า ต่อไปจับอะไรดี ก็สอง สาม สอง สี่ หมดแล้ว ต่อไปก็เริ่มอะไรนี่ สาม สี่ และหนึ่ง สอง สาม จับคู่หมดต้องจับสามตัว นะครับ คือจับให้มันอยู่กันครบหมดเลยนะ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ ต่อไปก็หนึ่ง สอง สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็มีอะไรอีก ก็มีหนึ่ง สาม สี่ หมดได้ยัง นะ แล้วก็สอง สาม สี่ นะ นะครับ หมดแล้วก็เหลือสี่ตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เขาเรียกว่าจับตามลำดับ นี่จำไว้เลย นี่คือตามลำดับไล่กันอย่างนี้เลยนะลูก พอเราเห็นสมาชิกทั้งหมดทุกตัวแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเอาสมาชิกที่มีหนึ่งตัวและสองตัว เพราะฉะนั้นก็จบแค่ตรงนี้ นี่แถวนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการ ส่วนตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ พวกนี้ไม่ใช่เลย เราก็ตอบเลยครับ สับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวและสองตัวคือ ต้องเขียนมีวงเล็บด้วยนะลูก เพราะเขาบอกว่าเป็นสับเซต คำว่าสับเซตหมายถึงไอ้ตัววงเล็บปีกกาที่ครอบสมาชิกแต่ละตัวอยู่นั่นเองเราจำอย่างเงี้ยมันจะจำง่าย พอสับเซตปุ๊บใส่วงเล็บปีกาครอบเข้าไปเลย มันก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ และสาม สี่ จบที่ตรงนี้ โอเค จบข้อที่สี่ครับ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อที่ห้าละ รวดเร็วทันใจ สวัสดีครับ